เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกับเกม APEX LEGENDS ในซีซั่นที่ 5 นะครับก็สำหรับในเกมนี้นะครับซีซั่นนี้จะมี story นะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาพร้อม story นั่นเองนั่นคือตัวนี้นะครับ LOBA ตัวละครหญิงที่สวยที่สุดในเกมนี้นะครับในตอนนี้นะครับ หุ่นสะบึมก้นก็ระเบิด เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความแค้นกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ๆก็มาฆ่าครอบครัวของเธอนะครับ เธอก็เลยตั้งใจทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะแก้แค้นให้ได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังแก้แค้นไม่ได้เลยนะครับ ก็สำหรับในซีซั่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ story เป็น แอนิเมชันสั้นๆนะครับที่ผมทำให้ดูอยู่นะครับมันก็จะเป็นแอนิเมชันอีกแบบหนึ่งนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะก็สวยมากนะครับเรียกได้ว่า APEX ช่วงหลังๆมานี้ขยันทำพวกแอนิเมชันแล้วก็ trailer ออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปเล่นเกมนี้กันเลยนะครับ Let's go เอาละครับก็เข้ามาสู่ในเกม APEX Season 5 นะครับกับเพื่อนๆอีก2คนนะครับก็คือ1นะครับมาใน ID Boy นะครับแล้วก็เล็กนะครับมาใน ID ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับในซีซั่น5นะครับก็จะมีตัวละครหญิงนะครับอย่างที่ผมบอกตอนนี้แบบทนไม่ไหวนะครับไปซื้อ skin มานี่อันนี้เป็น skin ระดับ Legendary เลยนะเว้ยดูหน้าแบบหน้าตาเหมือนริฮันน่าสมัยสาวๆอ่ะเคยฟังเพลง Umbrella ปะ
เบลล่าเลย
อ่า ที่เป็นผู้ชายถือร่มอ่ะขนหน้าอกเยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
นั่นเพลงอะไรวะ
skin นี้มัน nerf ตูดมันเล็กลงกว่า skin ธรรมดา
ๆอืม
ใช่
คนก็เลยไม่ใช่
ตูดมันเล็ก
เหรอกูดูอยู่ไม่ nerf
ไม่ nerf หรอกเขาออกข่าวมาโหยตั้งเถียงกันเรื่องตูด
โดยที่พวกของแพงๆนะครับในตัวนี้ผมไปซื้อหมดแล้วเนี่ยเติม Legendary หมดแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า0 kill แต่ว่ามันเท่ไงคุณจะเข้าใจปะคือยิงไม่ได้แต่เท่ไปก่อนนะเข้าใจปะ
อ่า have skin no skill
have skin no skill นี่แล้วมีท่า finisher ด้วยนะนี่ดูตูดแล้วตายซะนะครับแต่ถ้าเติมเงินมาก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นดูนมแล้วตายซะ <laughs> เดินมาดูนมแล้วก็ตายเลยโคตรเท่เลยเว้ยนะครับแล้วก็ในซีซั่น5นะครับแน่นอนครับว่ามี Battle Pass มาเช่นเดิมนะครับเราก็จะทำการเติม 25 เลเวลไปเลย จัดไปเป็นไง
คนรวย
รวยใช่ไหม
ใช้เงินแก้ปัญหา
รวยไปกับคลื่น
รวยไปกับขึ้น
พ่อเจ้าอ่ะ
ดูฉากโหลด
ไหน
นี่
อ๋อชีน่า
ศูนย์คิวแต่เท่ ตรงนี้เดือดอะครับตรงนี้เดือด แล้วทำไมกูถึงไม่มีท่าขี่ไม้กวาดกูวะ
ไม่ได้ใส่มาเปล่า
มันต้อง ไม่ได้ใส่ออกเกมเข้าใหม่ทีนึงมันจะให้ใส่ปะ
เฮ้ยมันก็ลงเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยมันถึงแล้วมันถึงแล้ว
เออ เราลงไวกว่าไงเรา
เฮ้ยเราลงไปตรงนู้นเราลงตรงนู้นโอเคป่ะ
ไหนตรงนู้นนะ
สุดปลายสาย
สุดปลายสายไหม
ฮัลโหล เฮ้ยโหตรงกูมีกล่อง ฮึบโห passive เห็นของม่วงงั้นหรือ
ใช่แล้วล่ะ
แต่ปืนไม่มีปึ๊บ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 โหดีมากเลยบ้านนั้นมีของม่วงบ้านที่มึง
โอ้
mark ไว้ หวัดดี
ไม่มีเสื้อวะ
ไม่มีเสื้อ
ถอดเสื้อเลย
ไม่มีเสื้อเหมือนกันหนาวแล้วตอนนี้หนาว
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกตัวนึง
เฮ้ยมึงยิงใครวะ ไปฆ่ามาเลย
ไหนวะไอ้หนึ่งอยู่นู่นน่ะช่วยหนึ่งก่อน
เนี่ยแถวๆนี้แหละไอ้หนึ่งมันบวกแล้วนะ คว้างระเบิดไปแล้วไปไหนวะน่ะ
ไฟเดอะโฮนเฮ้ยอันนั้นวาร์ป
เออนั่นแหละ ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเอ้ยมันไปไหนมันหนีหมดแล้วอะไรวะ
What's up dude
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างในปะเนี่ยตอกแต๊กตอกแต๊กก๊อกแก๊กเนี่ย
นั่นดิ นี่ไง
กระสุนไม่มีวะเพื่อน
กูยิงเอง
น็อกน็อกน็อก
ไว้
ไหนอะเพื่อนเอ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เอา
ก็แตกก็แตก
เฮ้ยต่อกูเองอีนี่กูเอง
สวย ประตูนู้นประตูนู้น มันเข้าประตูหลัง
โอเคโอเค
เข้าประตูหลัง
อ้าว
สวย
ตายหมด
หมด
กูอุตส่าห์จะโชว์ตูดให้มันดู
แตก
<laughs> อุตส่าห์จะโชว์ตูดให้มันดู โอ้มันเปลี่ยน interface ได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้มีอะไรเนี่ย
อะไรวะ
โมแซมบิก ได้ยินมาว่าโมแซมบิกมันดีขึ้นนะใช่ปะ
โมเซมบิกเมีย ใส่มอดได้มั้ง
มอสปฏิภาณอ่ะ
อันนั้นมันมอส ด้วยตัวอะไรอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
เนี่ยเอาไป
กวางกินหญ้า
กวางบ้านหน้าตาแปลก
อืม
เฮ้ยตรงนี้ มี Phoenix Kit
I bet we'll find something good here.
อ๋อมันจะขึ้นมาในแผนที่เลยเหรอบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าใกล้ของม่วงกับของทองอ่ะ
โอ้
ตัวแม่งดีเว้ยมันจะบอกว่าของม่วงของทองอยู่ตรงไหนเว้ย
คือลงไปนี่แย่งเกาะม่วงก่อนชาวบ้านเนาะ
แต่ถ้ามีแบบว่าศัตรูอยู่ใกล้ของม่วงหรือของทองมันจะแบบว่ามองทะลุกำแพงเห็นศัตรูด้วย
โอ
วาด
้ เฮ้ยดีว่ะงั้นไป กูไปตรงนั้นแล้วกัน วุ๊บโอ้เฮ้ยกูเห็นเกาะเว้ย <laughs> เฮ้ยดีจังเลยอ่ะเออตัวมันดีเว้ย
อืม
หวัดดี เกาะม่วง กูมี skill นี้ละช้อปปิ้งขยาว
ไหน
อ่ะ
Shop's open for business.
skill ช้อปปิ้ง สามารถ loot ของ
ช้อปปิ้ง
สามารถ loot ของได้ในบริเวณนี้ทั้งหมด โอ้ดีจังเลยอ่ะได้คนละ2 ชิ้นใช่ไหม
ได้แหลน
ไปเหรอ
ไปแล้วหายิงคน
ได้
หิว
New kill leader?
หิวคิวนี่หว่า
ในถ้ำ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 
ทำไหนเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นละนู่น
เมีย
นู่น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 
Enemy over there.
เอา
I wonder what they found.
มันกำลังไปดึงเพื่อน
จัดไป
ไหนเว้ย เฮ้ยผมมันชุบแล้วมีไก่ให้ยิงมีไก่ให้กิน
อุ้ยตาย นัดเดียวเที่ยวสวรรค์
<laughs> นัดเดียวเที่ยวสวรรค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขวาขวาขวา วิ่งนัดเดียวเข้าหัวพอดี เย็ดคก
อุ้ยน็อกอีกหนึ่ง
หวัดดีครับ ดูตูดแล้วไปตายซะ
ชอบนักทำร้ายคนไม่มีทางสู้เนี่ย
ข้างหน้ามีอีกปะตีหนึ่ง
โอเคแป๊บนึงรูทตรงนี้ก่อนดิ
เหมือนได้ยินอยู่
หนึ่งไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ผมยิงอย่างเดียว
<laughs> มาเพื่อยิงด้วย
มันโหดจังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูฮึบวับเฮล ทีม สวยมันไม่ตายนะมันเปิดอติ
เฮ้ยมัน อ่าฮะ ถอยขวามาได้ปะโอเค
ได้ กูมีฟินิกอะ
อ่าฮะ
เอ้ยเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เฮ้ย
สวย
น็อกตัว
เฮ้ยเข้าไปบวกมันเลยเล็ก
เดี๋ยวดึงก่อน
โอเค
มาแล้ว
สองตัวมาเจ็บ ต่อแตกตัวเจ็บตัว
ได้กำลังไป
โอ้โหมันซ้ำหนึ่งว่ะ
หมด
โอ
โอ้โห
้ชุบ
เฮ้ย
กูขอ
เราไปชุบตรงไหนได้มั่ง
ในเมืองซ้ายมือ
โอเค
ในเมืองซ้ายมือ เฮ้ยทำไมหุ่นกูมันวิ่งช้าจังวะอะไรวะเนี่ย หุ่นกูมันด็อกแดกมากเลย
ทำไม skill warp มันแบบบางทีก็โยนใกล้บางทีก็โยนไกลว่าคืออะไรวะ
ต้องปาแบบ45องศา
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้ชุบมายัง
จบแล้ว
กำลังไปเก็บกล่อง
ตอนนี้มี mod เนี่ย mod ของโมแซมบิกอะใครจะเอามั้ง
มอดที่มันชอบอยู่ในถังข้าวเป็นตัวเล็กๆแมงปีกแข็งอะ
นั้นมอด
อันนั้นมอด
โอเคโอเค
เจอละ
ว่าใช่ก็ต้องใช่แน่ๆ
โปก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 
โปกโปก
อุ้ยเจ็บเจ็บจัด
ล็อกตวง
ซ้ายซ้ายสุดท้ายบากาลอ ฆ่ามันสุรศักดิ์ลูกพ่อ
ใครวะ
สุดละ มันกอดทองมาเพื่อน
โอเคมาแล้ว
ใต้ตีนใต้ตีน
อยู่ข้างล่างมันเจ็บแล้วอะแต่น่าจะปั๊มแล้วอ่ะ
สวย
หมดเย็ดเข
เฮ้ย
สวยมาก
้
เวลี่กูดอะ
สมปอง สมปองยิงแม่นมาก
สมปอง
สมปอง
ทำไมกูกลายเป็นสมปองวะ ช้อปปิ้งเปล่า
เฮวีน ไหนดูสิ
ช้อปปิ้ง
มีอะไรดีอ่ะ
เกาะทองมันปรับใหม่นะแผ่นเนี้ย
ทำไมอะกอทองมันดีปะ
ใช่ ดีอยู่
ก็ก่อนหน้านี้มันชาร์จชิวเร็วอันนี้มันชาร์จช้าแต่ว่าชาร์จเบิ้ลชาร์จหนึ่งได้สอง
โอ
เลือดด้วย
ชาร์จหนึ่งได้ถึงสองอ่ะ
Yes
ชาร์จหนึ่งได้ถึงสองอันนี้คนเขาแบบเขาเดินยิงกันเหรอหรือว่าเขาขี้แคมป์กันแล้วเชี่ยตัวเคี้ยนั้นมันจะคีบของไปอีกนานไหมเนี่ย
ยิงมันเอง
เฮ้ยตอนนั้นมีหมวกม่วง
ไหน
หัวม่วงเหรอ
หัวม่วง
โหม่วง คือเจมจะเห็นแค่คนเดียวเหรอเพื่อนไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนไม่เห็น
ไม่
อ้าวงี้ก็หวานกันเลยเด็
<laughs>
<laughs> นี่ก็หวานกันเลย
บอกให้เพื่อนลงอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วลงเราลงเองอีกที่หนึ่งอ่ะ
เดินลุยเลยเปล่าเนี่ยจะแชมป์แล้ว
ดี
ไปดิ ไปดิ
เฮ้ยคนข้างหน้ากู
ได้
กรอบม่วง ว้าว สวยจ้า
มันล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เจ็บ
ตายไปตายหมดแล้วอ่ะ
สาม
เอา
ตายหมดแล้วยิงไป3ตัวแล้ว
เอา เฮ้ยมึงโหดจังวะ
มาทำไมวะเนี่ย
พุก
ฟุกโอ้นี่มีเกาะสีม่วงไอ้นี่มีพยาบาลนี่มีพยาบาล
มีโรงพยาบาลไหม จะตายแล้วเมื่อกี้นี้
พกมาทั้งโรงเอาให้มันพกทั้งโรงพยาบาลเลยวะ
เอาพยาบาลไม่เอาเอาโรงพยาบาลเลย
เฮ้ยใครสแกนอ่ะ
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยใครสแกน
ใช่ เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันด็อกแดกเนี่ยนะ
ใช่มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เออเสียงตีนตุ๊กตุ๊กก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 ันอยู่
กูได้ยินเสียงมาแล้ว
นู่น
จัดไป ชักกระสุนกัน วิงแมน
ไปแล้วตัวหนึ่งข้างหน้าเจอ
ยูดิง
เชี่ย
ตายไหมตายไหม
จะตายแล้วโลจัด
ไปไหนแล้วอ่ะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ใครยิงวะ โอ้อยู่ข้างบน
โอ้โหแม่ง
มาแล้วเจมส์
โอเค
โอ้โห
โอ้ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้โหไม่โดนเลยสัตว์กระสุนหลบอย่างกับ The Matrix ตรงนู้นตรงนู้น
What the hell
เอาไปแดก เอาไปแดก
วงมาวงมา
โอเค
อืมโดนสแกนอีกแก
พอแตก
โอ้ยแม่งเออจะตายละ
โอเคโอเค สายหนึ่งตัวสายตัว
โอ้ยโอ้โห
โอ้เจ็บเจ็บ
สายก่อแตกสายก่อแตก
แตกหมดเลย
โอเค ชุบเอง
โอ้โหมันได้ละ
มาแล้วมาแล้ว
ก็แตกอีก
ขอรีแป๊บ
อ่าฮะ
ค้ำก่อนค้ำก่อน
โอ้การมีกระสุนเยอะกว่านี่มันดีจริง
ใช่ไหมเรายิงได้เรื่อยๆใช่ปะ
เออ มันเราจะบับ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 
ซ้ายเหรอ
เอา แม่งหนีออกไปโดนต้นตีนไว้
ทำไมมันต้องหนีอะมันไม่คิดจะสู้เลยเหรอวะ
นั่นแหละดิ
เติมเลือดแป๊บนึง
เฮ้ยคน
เยอะเลย
เติมเลือดแป๊บนึงตีอื่นตีอื่นตีอื่น
ไอ้เหี้ยตัวปลอมนี่หว่าไอ้ฟาด
น็อกตวง
ซ้ายตัวหนึ่ง ข้างล่างไว้ข้างล่าง
ก็แตกแล้ว
แตกไปตัวหนึ่งละที่ซ้ายอ่ะ
น็อก
สวย
ขอปั๊มแป๊บ
ข้างบนข้างบนข้างบน
แป๊บนึงแป๊บนึงเติมชิวก่อน
ตายหมดตรงนี้
โอเค
แต่ตรงเจมยังมีอยู่นะ
อ่ะฮะ
มันอยู่ในบ้านอ่ะ
แม่งมีแก๊สด้วยว่ะเพื่อน
ใต้ตีนใต้ตีนเจม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเหลือแค่พวกแม่งแล้วนี่หว่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัว
กล่องม่วงจะแตก
น็อกน็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ต้องกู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 เกาะขาว
ไปไหนวะ
What ไม่รู้ว่าเป็นตะลุงอ้วนๆ กากๆอ้าวแคม
เอ้า
แล้ว
What the fuck
Why so easy อ่ะ อือหืออือหือ
Jesus
ที่ยิงเท่ากันครับ <laughs> damage เท่ากัน
เออ 777 เออ
7 7 7 7
damage ก็ไม่ห่างกัน
7 7 7เลยเหรอหลุมอะไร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 
เราจะลงในหลุมหรือว่าเราจะลงข้าง
Let's find
นอกหลุมแล้วก็เข้าไปตบตีในหลุม
ลงในหลุมนี่
ไปดิ
ลงไปรูนั่นเลยป่ะ
ลงรู
เธอบอกว่าเธอยังซิง
เข้ารู
ฆ่ามัน
เนี่ยเธอบอกว่าเธอยังซิง <laughs> แต่พอลงมาแล้วโอ้โหหลุมอวกาศ
มับ หลุมวาร์ป
เข้าไปไหนวะเนี่ย วัดดี
เฮ้ยเอา
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
เอากูมีปืนแต่กูไม่มีลูก
กูมีปืนกูมีปืน
กูไม่มีลูก
น็อกหนึ่ง
สวยจ้า
ฮึบ เอาตูดกูไปดม
ฆ่ามันสุรศักดิ์
เย้ย
มันดมตูดกูตายไปแล้ว
เกม
ไหน
need some help
ฆ่ามันปกป้อง
อ่ะตึ๊บตึ๊บไม่มีไม่
First blood.
เขา
สวย
เมื่อกี้เชื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้คือเชื่ออะไร
อย่าดึง
ฆ่ามันให้หมด
เออสัตว์อย่างเยอะทำไมเหมือนเสียง
มีมาอีกมีมาอีก
เฮ้ย
ไม่เหมือนแล้ว ไม่ใช่แค่เหมือน
เฮ้ยใครดันกูวะ
น็อก
น็อกป่ะ
หนึ่ง
หมด ดึงกูหน่อย
โอ้โห
เสียงอื้อเสียงอื้อมาเถอะ
เฮ้ยกูปาระเบิดไป3ลูกมันตาย 3ตัวเลยเว้ย
ไม่รู้อ่ะ อูอื้ออูอื้อ
อ๋อเหรอเมื่อกี้โดนระเบิดใช่ปะ
<laughs>
โดนตีนเลย
ดีสปา
โดน
เหรอ
ร์ตันอ่ะ
ส้นตีน
Took care of that one.
double ตีนไง
เฮ้ยระวังโดน
โอเคพร้อม พร้อมมาก เอาล่ะสถานการณ์ต่อไปเว้ย
อ่ะฮะ
ฆ่ามันตัดลิ้นมัน
ไอมีคิวใหญ่มั้งวะ
อ่า
เจมมีเอาปะ
ขอหน่อย
เฮ้ยได้ยินอยู่บนหัวเจมบนหัวเจมขึ้นตรงนี้มาเจอเลย
ใช่
ซ้ายมือตรงนี้
I bet we'll find something good here.
ทำอะไรกันน่ะ
เฮล
หยง เดี๋ยวไปไงอ๋อรูสลิงอ่ะ
อยู่ข้างล่างเหรอเจอละ ข้างล่างข้างล่างตรงเจมตรงเจม ไปไหนจ๊ะ สวยมาก
เฮ้ยมีคนมาปะ
ใช่ใช่ใช่หลัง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 
วัด อะไรกันนี่
ฮึบ
Jump drive in position.
มันควันว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ข้างล่างข้างล่าง ตรงนั้น
Enemy that way. They're shooting at me.
เวทจะน็อกละ
โอเค ไปเลยไปเลยเดี๋ยว cover ให้ หลังหลังหลังในชิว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  ในชิวในชิว
น็อกตวง
สวย
เฮ้ยโอ้โห
เจมซ้ำตัวน้องให้
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอเค เชื่อมันเร็วจัด
มีคนเข้าวาร์ปป่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอเค อยู่ตรงเจมอยู่ตรงเจมเล็กข้างหลังข้างหลัง
นี่มันอยู่ตรงหนึ่งด้วยตัวหนึ่ง
ไม่มาอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
สวย ดึงหน่อย
อ้าวตายหมดละ
หมด
เฮ้ยยังนะ
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้กูยิงแล้วมันตาย
กูซ้ำมันเมื่อกี้กูซ้ำ
เด้ง ว่า
เอาเหรอ
อันฮิวก่อนฮิวก่อนโอเคปะ ซ้ายซ้ายซ้าย
ล้มตัวหนึ่ง
มาจ้า
อีกตัวหนึ่ง
Enemy down.
ตายสวยงามมาก
Good work ทีม
โอ้โหใครมันเป็น kill leader วะแล้วใครเปิดช้อปปิ้งตรงนี้วะ
มันไงช็อปของเราไง
มันเนาะ
กูเปิด เกทับ
Shops open, boys and girls.
กูเกทับ
เฮ้ยเพื่อนเหลือ4 squad สุดท้ายเราจะเป็นแชมป์ว่ะ เหลือ squad สุดท้ายเพื่อน
เจมขอแบบ1เก็บ3เลยได้ปะ
ได้วิ่งเข้าไปก่อนเลย
กูจะเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปแทงเดี๋ยวกูเข้าไปแทง กูเข้าไปวิ่งวนๆรอบๆมันมึงก็ยิง
ก็เชื่อแล้วเดี๋ยวไม่แพ้ขึ้นมาไม่หาเลย
เฮ้ย airdrop เกม
รู้ได้ไงว่า airdrop เกมวะ
ก็เปิด map แล้วมันเป็นวงกลมขึ้นฝั่งซ้ายก็ airdrop เกมอีกอันหนึ่ง
รูดมาดิ
ไม่กล่องใดกล่องหนึ่งมี Kraber อ่ะ มันเป็น timing ไง timing ของเกมอ่ะมันจะ drop พวก
อ๋อพวกของแรงๆมันจะมาหลังๆใช่ไหม
Kraber เดโวใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวดูซิ ก็เชี่ยละ ลูกซองไอ้ Peacekeeper ลูกซองกระโปงนี่เป็นของ airdrop เหรอ
เฮ้ยไม่โปกมึงต้องเอาไป
นู่นอีกอันหนึ่ง
เฮ้ย
เพี้ยวๆใส่มันดิ
ขอเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวเบิร์ดก่อให้ยิง
ขอเป็นเจ้าของ ไหนอะไหน Kraber
ไม่มี
เชี่ย เฮ้ยแต่กราฟิกมันสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยโอ้โห
แสงใช่ไหม
หญ้าขยับด้วยเนี่ยหญ้ามันดกขึ้นเว้ย
ยาดก
ปกติเล็กเป็นคนโกนหญ้าป่ะครับ
<laughs> ก็โกนบ้างลอง
เฮ้ยเจอแล้วทิศ 107 107 170
บวชยาไหน
Let's go here.
เห็นป่ะ
ยิงโดนหัวไป70กว่า หัวเกาะแตกเกาะแตก
กี่
snipe
มันมีข้างบนอีกนะมันมีข้างบนอีกนะใจเย็น
ตัว
โอเค
ใจเย็น
อ่าฮะ
โอ้โหลูกซองลด11 damage
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราอยู่ที่ต่ำกว่าเราเล่นยากเว้ย
โอเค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 
Drive.
ชิ้นนี้ตัวปลอมใช่ไหมเนี่ย กูไม่น่าใช้เลยลูกซองกระโปงชิบหาย อยู่ไหนอีก กูจะ finish มันเอง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ดูตูดกูซะ
เฮ้ยมันน็อกไปแล้ว
กูดูไว้มันดูตูดกูอยู่
ตัวใดตัวหนึ่งอะมี เฮ้ยมันชุบตัวเอง ตัวนั้นอะ
ลุมทิ้งมันเลยลุมทิ้งมัน
นี่ชุบทำไม ชุบทำไม
ไอ้ลูกซอง Peacekeeper แม่ง ต้องยิงแบบระยะเผาขนเลยเหรอ
มันเล็งได้นะ
เล็งไปแล้ว
เล็งให้มัน
11 damage
เล็งแล้วมันจะชาร์จ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม APEX LEGENDS นะครับในซีซั่นที่ 5 นะครับก็เล่นอาจจะไปบ้างนะครับขออภัยนะครับที่เล่นไม่เก่งนะครับก็เป็นว่านะครับใครสนใจนะครับเกมนี้นะครับคนไทยเล่นเยอะมากนะครับผู้ใหญ่เพื่อนผมนี่เล่นอย่างเยอะบางคนเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจนะครับก็ยังเล่นเกมนี้อยู่อีกนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะเล่นเยอะขนาดนี้นะครับส่วนใครสนใจนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนี้นะครับสามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลาเข้ามารับชมครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ